สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมและแน่นอนครับว่าปีใหม่แบบนี้ Pokemon TCG Pocket ของเราเนี่ยนอกจากจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับเพื่อเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่แล้วก็ยังมีอีเวนต์ใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ด้วย นั่นก็คือ Blastoise Drop Event นะครับหรือว่าอีเวนต์ Kamek นั่นเองนะครับอีเวนต์นี้ก็มีของมาแจกเยอะเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญก็คือมีซอง promo นะครับมาแจกด้วยการ์ดไฮไลท์ประจำซองนี้เลยนั่นก็คือคาเมกธรรมดานะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างสวยพอสมควรอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะชอบการ์ดใบนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มฟาร์มหาแล้วนะครับทีนี้สำหรับใครที่จะเริ่มเล่นอีเวนต์นี้แล้วไม่รู้ว่าในแต่ละระดับเนี่ยมี quest อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับอีเวนต์ใหม่นี้นะครับก็จะอยู่ใน solo mode เหมือนเดิมเลยนะครับอยู่ด้านบนสุดครับพอกดเข้ามาแล้วก็จะมีระดับที่แตกต่างกันออกไปมี 4 ระดับเหมือนเดิมครับมีตั้งแต่ beginner นะครับ advanced แล้วก็ยากสุดก็คือ expert นะครับทีนี้เรามาดู quest ในแต่ละระดับกันนะครับ Basic เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2 quest นะครับนั่นก็คือจะต้องจัดการฝั่งตรงข้ามให้ได้ด้วยการ์ด Pokemon ประเภทไฟฟ้านะครับแล้วก็ quest ที่2นะครับก็คือจะต้องวางการ์ด basic Pokemon นะครับเป็นจำนวนอย่างน้อยเนี่ย3ใบไว้บน Active Zone หรือว่าจะบน bench ก็ได้นะครับนับให้หมด ทีนี้เรามาดูระดับที่ 2 กันบ้างครับก็จะมี quest ที่เพิ่มขึ้นมา quest แรกเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเอาชนะให้ได้ด้วยการ์ด Pokemon ประเภทไฟฟ้านะครับ quest ที่ 2 ก็คือจะต้องใช้การ์ด Pokemon stage 1นะครับเป็นจำนวนอย่างน้อย 1 ใบ stage 1ในที่นี้ก็คือเป็นการ์ด Pokemon ร่าง2นะครับอย่างเช่นใครที่ใช้ deck ปิกาจูนะครับก็ให้ใส่ปิกาจูธรรมดาเข้าไป 1 ใบ แล้วก็ทำการ EVO เป็นไลจูอย่างน้อย 1 ครั้งนะครับก็จะผ่าน quest นี้ไป ต่อมานะครับก็คือเอาชนะให้ได้ภายในช่วง 14 turn นะครับนี่ก็จะเป็น quest ทั้งหมดนะครับของระดับที่ 2 ทีนี้เรามาดูระดับที่ 3 กันบ้างครับนั่นก็คือระดับ Advanced นั่นเองนะครับ quest เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกครับก็คือจะต้องชนะให้ได้นะครับเป็นจำนวน5 ครั้งนะครับดังนั้นถ้าเราชนะ 1 ครั้งแล้วเราก็ต้องมาฟาร์มต่ออีก 4 ครั้งนะครับจึงจะเสร็จ quest นี้นะครับต่อมาก็คือชนะให้ได้ด้วยการใช้การ์ด Pokemon ในระดับ 1 ข้าวหลามตัด 2 ข้าวหลามตัด หรือว่า 3 ข้าวหลามตัดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น deck ที่เราจะเอาไปใช้เล่นและต้องการที่จะผ่าน quest นี้เนี่ย ก็จะต้องเป็น deck ที่มีแต่การ์ดพวกนี้เท่านั้นเลยนะครับ พวกการ์ด 1 ดาว การ์ด Full Art นะครับ การ์ด 2 ดาว การ์ด Immersive การ์ด Cloud Rare หรือแม้กระทั่ง การ์ด promo นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เข้ามาใน deck จะไม่ผ่านนะครับ ดังนั้นแนะนำให้ใช้เป็นการ์ดที่มีเป็นแค่ 1ข้าวหลามตัด 2ข้าวหลามตัด หรือว่า 3ข้าวหลามตัดเท่านั้น แต่ถ้านึกไม่ออกว่าจะใช้เป็นการ์ดหรือว่าใช้เป็น deck อะไรดี เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับว่าผมใช้ deck อะไรในการผ่าน quest นี้นะครับ อ่ะ quest ต่อมานะครับก็คือชนะให้ได้ภายใน 14 turn ครับ แล้วก็ quest สุดท้ายนะครับก็คือต้องชนะให้ได้โดยที่การ์ดฝั่งเราเนี่ยต้องไม่ถูกจัดการเลยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้สุดท้ายนะครับก็คือระดับ Expert ครับ quest แรกนะครับก็คือจะต้องชนะให้ได้นะครับด้วยการ์ด 3 ระดับเท่านั้นนะครับก็คือ 1ข้าวหลามตัด 2ข้าวหลามตัด แล้วก็ 3ข้าวหลามตัด แล้วเราจะเห็นได้ว่า ระดับนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการ fix แล้วนะครับว่าจะต้องใช้ Pokemon ประเภทไฟฟ้า ในการผ่านด่าน เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้เป็นธาตุอะไรก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายก็น่าจะใช้ไฟฟ้ากันนั่นแหละเพราะว่ามันง่ายสุดนะฮะ อ่ะ quest ต่อมาครับก็คือชนะให้ได้ภายในระยะเวลา 12 turn นะครับ ต่อมาก็คือห้าม การ์ดฝั่งเรานะครับถูกจัดการนะครับเมื่อจบเกมประมาณนั้นนะครับ ส่วน 2 quest สุดท้ายนะครับก็คือชนะเป็นจำนวน 10 เกมนะครับแล้วก็ชนะเป็นจำนวน 20 เกมนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเคลียร์ quest อื่นๆจบแล้ว เราสามารถมาฟาร์มในระดับ Expert นี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าระดับนี้เนี่ยจะการันตีได้ซองการ์ดแน่นอนถ้าเราชนะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเล่น 10 เกมต่อเนื่องหรือว่า 20 เกมต่อเนื่องเนี่ยยังไงคุ้มค่าอยู่แล้วครับ เราได้ซองมาแล้วเราก็ได้ทำ quest ไปด้วยในตัวนะครับ สามารถมาฟาร์มที่ระดับ Expert นี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดู deck ที่ผมใช้ในอีเวนต์นี้กันนะครับ deck แรกก็คือ deck ปิกาจู EX นั่นเองนะครับ เป็น deck ที่ผมเอาไว้ใช้ฟาร์มนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้เคลียร์ quest ส่วนใหญ่นะครับทั้งหมด ก็ deck นี้นะครับจะมีไลจูเก่านะครับ2ใบ มีเดเนเนะนะครับ2ใบ มีปิกาจูธรรมดานะครับ จะเป็นปิกาจูเก่าหรือว่าใหม่ได้หมดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ปิกาจู EX นะครับ2ใบ Thunder EX นะครับ2ใบ มี Potion 1ครับ X Speed 2 Pokeball 2 Professor Research 2 หัวหน้ายิมไฟฟ้า 2 ครับ Giovanni 1 แล้วก็ Sabina อีก 1 นะครับ ส่วน quest นะครับที่จะต้องผ่าน ด้วยการ์ด Pokemon ในระดับ 1-3 ข้าวหลามตัดเท่านั้น ผมจะใช้เป็น deck ไลจูนะครับ ซึ่ง deck นี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่คุ้นชินนะครับเราไม่รู้ว่าวิธีการเล่นเป็นประมาณไหนนะครับ สามารถที่จะไปดู deck showcase ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อไม่กี่วันนี้ได้เลยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าวิธีการ combo deck นี้เนี่ยเล่นประมาณไหนนะครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำการ์ดแบบคร่าวๆให้ดูกันแล้วกันนะครับ ก็จะมี Coin นะครับเป็นจำนวน 1 ใบปิกาจูธรรมดาครับ 2 ใบเอเลบลูใบใหม่ครับ 1 ใบไลจูใบเก่าครับ 1 ใบไลจูใบใหม่ 1 ใบ แล้วก็ Rare Coin 1 ใบนะครับ แล้วก็จะมีชาโต้อีกเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ส่วนการ item กับ support ก็จะมี Potion 1ครับ X Speed 2 Pokeball 2 Professor Research 2 นะครับ มี Giovanni 1 ครับ Sabina 1 แล้วก็หัวหน้ายิมไฟฟ้าอีก 2 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากที่ เราเล่นจบไปแล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะได้เป็นซองการ์ดนะครับ ส่งเข้าจดหมายให้เราได้เปิดกัน อย่างที่บอกว่าการ์ดที่ rare สุดในครั้งนี้เนี่ยก็คือการ์ด Full Art นะครับคาเมกแบบธรรมดานะ ไม่ใช่ EX นะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการ์ดอื่นๆด้วยนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูใน commu มานะครับ ดูเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยจะอยากได้ซือทาจะใบใหม่ที่อยู่ใน promo นี้นะครับ เพราะใช้ Energy น้อยลงครับ ใบเก่าเนี่ยจะเป็นซือทาจะที่ใช้ 2 Energy ครับ สร้างความเสียหาย 40 ซึ่งในช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้ากว่าเราจะสะสมได้ครบ 2 Energy มันก็อาจจะช้าใช่ไหมแต่ว่าซือทาจะใบใหม่เนี่ยจะใช้เพียงแค่ 1 Energy ครับ ในการสร้างความเสียหาย 20 หน่วยหลายๆคนก็เลยชอบที่จะใช้ซือทาจะใบใหม่มากกว่า ก็ลองไปเปิดหากันดูกันแล้วกันนะครับ
A few moments later.
ตีนกมันธรรมดาไปเว้ย มันต้องใช้ซาบีน่ารีทีท <laughs> ลำกับคนไม่ได้มาลำกับบอทแทน เนี่ย เราจะได้ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับ ไป ไม่ได้เต่า1นก1ครับ <laughs> โอเค และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับBlastoise Drop Event นะครับ ก็ลองไปเล่นดูกันแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้การ์ดที่อยากได้นะครับ สุดท้ายหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย